สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดี2525 Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นเด่นบนตัวเดียวนะคะ แล้วก็เด่นบน2ตัว เป็นสูตรเก่านะคะ สูตรนี้นะคะวิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่1หลักพัน แล้วก็ใช้รางวัลเลขท้าย2ตัวหลักหน่วยคูณด้วย2นะคะ0หลักพันนะคะ บวก1คูณ2นะคะได้2บวกนะคะ7คงที่นะคะ0บวก2บวก7นะคะได้9นะคะ9บวก1นะคะได้0สูตรนี้นะคะตัวเลขเนาะยังเพิ่งเดินแค่ตัวเดียวแต่ว่าแอด ลงให้เหมือนเดิมเหมือนงวดที่แล้ว ใช้2ตัวนะคะ เลขที่ออกนะคะ7 7 9เข้าที่9นะคะ งวดถัดมานะคะ7หลักพัน บวก3คูณ2นะคะได้6บวกนะคะ7คงที่7บวก6นะคะเป็น13 13บวก7นะคะเป็น20ใช้0 0บวก1ได้1เลขที่ออกนะคะ7 0 0เข้าที่0นะคะหลัก10แล้วก็หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ งวดต่อมานะคะ8บวกนะคะ1คูณ2ได้2บวกนะคะ7คงที่8บวก2เป็น10บวก7นะคะเป็น17 7บวก1นะคะ ได้8เลขที่ออกนะคะ3 7 7 7นะคะหลัก10แล้วก็หลักหน่วย ต่อมานะคะ7หลักพัน บวก0คูณ2ได้0บวกนะคะ7คงที่7บวก0นะคะแล้วก็บวก7เป็น14 4บวก1ได้5นะคะ เลขที่ออก8 9 4นะคะ4นะคะเข้าที่หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ8หลักพัน บวกนะคะ4คูณ2ได้8บวกนะคะ7คงที่8บวก8เป็น16 16นะคะบวก7เป็น23เลขเด่นตัวแรกคือ3 3บวก1นะคะได้4เลขที่ออกนะคะ5 6 3เข้าที่3นะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ7หลักพัน บวก2คูณ2เป็น4บวกนะคะ7คงที่7นะคะ บวก4เป็น11 11บวก7นะคะเป็น18 8บวก1ได้9นะคะ เลขที่ออก6 8 7นะคะ8นะคะเข้าที่ หลัก10ส่วนงวดถัดไปนะคะสูตรนี้นะคะ เดินดีที่แถวแรกแถวที่2นะคะที่แอดเขียนนะคะยังไม่เดินเนาะ งวดถัดไปนะคะ9หลักพัน บวกนะคะ6คูณ2นะคะได้12บวกนะคะ7คงที่9บวก2นะคะเป็น11บวก7นะคะเป็น18เลขเด่นที่ได้นะคะตัวเดียวคือ8ใช้2ตัวนะคะ8แล้วก็9สูตรนี้นะคะเป็นสูตรเก่านะคะลงงวดนี้เป็น งวดที่2นะคะ คลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ